สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ต่อจากวันสงกรานต์นะคะ ก็คือพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำงานแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนยามาแนะนำต้นไม้สำหรับมือใหม่นะคะ ในการขยายก็ง่ายมากๆนะคะ บอกเลยว่าคือไม่ต้องไปซื้อต้นใหม่เลยค่ะ เพียงแค่เราใช้ในส่วนนี้ไปชำแค่นั้นเองค่ะ เราก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ มือใหม่อย่างเราทำได้แน่นอนค่ะ บอกเลยว่าง่ายแสนง่ายจริงๆค่ะ วันนี้นะคะทุกคนยาจะมาแนะนำต้นหนวดปลาหมึกแคระด่างค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เอกลักษณ์ของเขานะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบถ้านึกภาพนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกแบบนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะคะ และคือเขาจะค่อนข้างที่จะเจอแดดจัดได้นะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าลักษณะของเขาจะเป็นด่างก็ตามนะคะ และต้นของเขาเนี่ยจะไม่ได้โตมากนะคะ เป็นไม้กระถางอย่างดีเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะประดับไว้ทั้งเจอแดดและเจอแสงสว่างหรือแดดรำไรได้หมดเลยนะคะ และค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ จริงๆ วัสดุในการปลูกยาขอแนะนำเลยว่าใช้มะพร้าวสับนะคะ ในการปลูกมือใหม่เนี่ยไม่ต้องไปใช้ดินให้เยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยนะคะ เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแน่น แต่ถ้าทุกคนยังไม่มั่นใจที่จะใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ ถ้าอยากจะใช้ดินยาขอแนะนำว่าให้นำถ่านนะคะ หรือว่าก้อนอิฐหรือว่าก้อนหินนะคะ วางรองตรงพื้นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปลูก เพราะว่าในส่วนของก้นนี้นะคะ ถ้าสมมติเราเอาดินลงไปนะคะ แล้วเราไปวางนะคะ ดินเนี่ยเขาพวกไส้เดือนเนี่ยค่ะ เขาจะชอบมากๆ เวลาช้อนไชเข้าไปเสร็จนี่นะคะ เขาก็จะขี้ของไส้เดือนเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเหนียวมากๆ เป็นดินที่เหนียวนะคะ เมื่อเกาะตัวนานๆ เขาก็จะอุดรูนะคะ ในการระบายน้ำ ดังนั้นต้นไม้ทุกชนิดก็จะตายค่ะทุกคน คือเขาจะสวยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นมะพร้าวสับนะคะทุกคน แก้ปัญหาจุดนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่ยาบอกค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องมดนะคะ แต่ว่าเรื่องมดแก้ไขปัญหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ หากใครอยากได้สูตรก็อย่าลืมตามไปดูคลิปย้อนหลังยาได้เลยนะคะ มีคลิปในการ กำจัดมดหรือป้องกันไม่ให้มดเข้าไปในกระถางค่ะทุกคน พูดถึงต้น หนวดปลาหมึกด่างแคระนี่นะคะ คือความด่างของเขามันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วด่างเนี้ยนะคะ แดดจัดแค่ไหนก็ไม่มีผลว่าเขาจะต้องไหม้เหมือนกับต้นไม้อื่นๆนะคะ ทุกคน คือเขาก็จะยังคงแบบต้นความด่างสลับกันไปขาว ทั้งใบก็มีแบบมีติดเขียวบ้างก็มีนะคะ แต่คือเขาจะสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เขาจะแตกกิ่งสาขาออกด้านข้าง แต่ว่าเขาจะไม่ได้สูงนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้สูงนะคะทุกคน เขาจะเป็นไม้กระถางที่อยู่ประมาณ คือมันจะมีต้นทั้งต้นสูงแล้วก็แคระนะคะทุกคน แต่ว่าในส่วนที่ยามีเนี่ยจะเป็นแคระ แต่การขยายพันธุ์ไม่ต่างกันเลยค่ะทุกคน อ่ะทีนี้ บางอันนะคะ เราก็จะหักออกมาเลยก็ได้ เดี๋ยวจะหักออกมาให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคน ก็คือเราก็ชำแบบนี้ได้เลย หรือ หากทุกคนมีใบ คือเหมือนกับว่ามีต้นน้อย แต่มีกิ่งใบเยอะแบบนี้ค่ะทุกคน บางคนนะคะก็จะมีต้นแบบนี้ คืออาจจะแบบมีน้อย สมมติว่าเราได้ต้นแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน จริงๆเราชำแบบทั้งกิ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มจำนวนให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ คือมันง่ายมากสำหรับเราจริงๆค่ะ เด็ดแบบนี้เลยค่ะ เด็ดนะคะแบบนี้เลยค่ะ ให้เป็นก้านใบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ให้มันติดแบบนี้ก็ได้ หรือให้เป็นก้านใบแบบนี้เลยก็ได้นะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นก้านแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวยาเอาก้านอื่นอีก เห็นไหมคะ นี่เป็นก้านแบบนี้นะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มีวัสดุนะคะ ใส่น้ำนะคะ ภาชนะใส่น้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชำน้ำไว้แบบนี้ค่ะทุกคน เราก็จะได้ต้นใหม่นะคะ ทุกคน ได้ต้นใหม่แล้วเราก็ นำไปปลูกในกระถางแล้วเราก็จะได้ต้น หนวดปลาหมึกใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะคะ ทุกคนการขยายพันธุ์มันง่ายมากๆเลยนะคะ และความสวยของเขานี่คือเอกลักษณ์ของเขาคือมันปลูกง่ายเจอแดดได้ 100% จริงๆค่ะ เมื่อเราชำเสร็จละเดี๋ยวยาจะให้ดูผลลัพธ์ที่ยาชำเอาไว้นะคะ ใช้เวลาเพียง 2 อาทิตย์นะคะ รากเขาก็จะออกมาค่ะ และเราก็สามารถเอาไปชำใส่กระถางได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะที่ยาชำค่ะ นี่ค่ะทุกคนยาจะให้ดูผลลัพธ์ที่ยาชำผ่านไปแล้ว 2 อาทิตย์ แล้วเขาก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ แล้วเราสามารถนำไปชำในกระถางในวัสดุปลูกนั่นก็คือมะพร้าวสับได้เลย เราก็จะได้ต้นสวยๆแบบนี้อีกนะคะ เห็นไหมคะว่าการใบมันสามารถที่จะขยายได้ มาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นี่ทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ยาชำน้ำนะคะทุกคน นี่ผ่านไป 2 อาทิตย์นะคะ เราก็จะได้ ต้นหนวดปลาหมึกด่างแคระนะคะ เราจะได้ต้นใหม่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราสามารถที่จะนำเขานะคะ ไปปลูกในกระถางได้เลยนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่แล้วเขาก็จะเกิดหน่อขึ้นมานะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้อย่าชำไว้อย่าให้มาดูเบื้องต้นนะคะ อย่าชำน้ำเอาไว้ค่ะทุกคน ชำน้ำนะคะที่ผสมน้ำชูกำลัง1ฝานะคะ ทุกคนเราก็จะได้2 อาทิตย์มีรากขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็เอาไปปลูกในกระถางได้ต้นใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โหทุกคนถ้าใครมีต้นหนวดปลาหมึกอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนำก้านเขานะคะ มาแช่น้ำชำนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่ และปลูกใส่กระถางนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่ๆสวยๆมอบให้กับคนใกล้ชิดหรือว่าไว้ขายได้เลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นนะคะทุกคนถ้าเราจะชำนะคะ ก็ใช้ก้านไม้แบบนี้เสียบลงไปเลยนะคะ ในน้ำนะคะ แบบนี้นะคะชำทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเราสามารถนำใบอันนี้นะคะ ไว้เป็นเหมือนแจกันดอกไม้หรือแจกันในโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอเขามีรากแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็ค่อยเอาไปชำในวัสดุปลูกทั่วๆไป แล้วเราก็จะได้หน่อและต้นสวยๆขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะหากใครมีต้น หนวดปลาหมึกก็อย่าลืมลองทำกันดูตามวิธีที่ย่าทดลองให้เห็นแล้วนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆเลยค่ะ เพิ่มจำนวนได้ง่ายแสนง่ายจริงๆ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำตามยาดูนะคะ บอกเลยว่าได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน ชำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ต้นไม้แบบนี้